Gold spot ยังพักฐานต่อลุ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เอาอยู่หรือไม่แต่ระยะสั้นไม่สู้ดีด้าน SPDR ยังขายทองคำต่อเนื่องส่วนทองไทยยังอุ่นใจได้เมื่อเงินบาทอ่อนค่าอุ้มไว้สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับเรากลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround ดอท คอม วันนี้เช้า ยี่สิบสี่ เมษายนแล้วนะครับเป็นสัปดาห์รองสุดท้ายของเดือนเมษายนกันแล้วเดือนนี้เองราคาทองคำก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับยังคงปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับลงมาแรงถึง ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around ให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์ Go Around G O L D A R O U N D ขอบคุณมากครับเรามาดูรายละเอียดสัปดาห์ที่ผ่านมากันราคา gold spot ปิดปรับตัวลดลงไป ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สองพันสิบห้า ดอลลาร์เท่านั้นแต่ถ้าว่าจุดที่น่าสนใจคือราคาได้ลงมาทดสอบจุดต่ำสุดแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ถึง สอง ครั้งนะครับก่อนที่มาปิดสัปดาห์ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์แม้ว่าราคา gold spot จะไม่หลุดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ลงไปแต่สัญญาณระยะสั้นนี่ก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับเพราะว่าช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยข่าวในตารางที่สำคัญสำคัญเนี่ยยังไม่มีนะครับข่าวที่จะมาหนุนทองคำมีโอกาสที่ราคาจะไหลไปตามเทคนิคเลยนะครับแล้วก็มีไปความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าถ้าหลุดลงไปจากแนวหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นี่ครับก็คือลงไปแถวประมาณ หนึ่งเก้าหกห้า หนึ่งเก้าห้าห้า เลยนะครับเพราะว่าผมคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทาง Shining Gold แล้วว่าไอ้ตรงแนวนั้นก็จะเป็นแนวรับสำคัญทาง Channel ขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันยังหลุดลงไปอีกก็คงต้องมาพูดคุยแล้วก็มาวางแผนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาดูปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลักๆก็มาจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐครับที่ประกาศในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หลายตัวยังไม่สู้ดีนะครับแต่ก็หนุนราคาให้ปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนะครับเพราะถูกกดดันจากความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดที่ยังคงหนุนการขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ระดับสูงอยู่แต่ว่าสัปดาห์นี้เจ้าหน้าที่เฟดก็จะทุกคนจะไม่มีสิทธิ์ออกมาพูดนะครับเพราะว่าทางเป็นกฎของทางเฟดที่จะห้ามพูดก่อนจะประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันที่ สองและ สาม พฤษภาคมนี้นะครับเราไปดูกองทุน SPDR กันบ้างนะครับก็ยังคงเทขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาในภาพรวมขายออกมา สี่ ตันเศษๆเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง indicator ที่วัดดูได้นะครับถึงความต้องการในตลาดทองคำ SPDR ขายออกมาเนี่ยก็อาจจะปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับก็ต้องดูว่าจะขายไปถึงไหนนะครับเราไปดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกมันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเท่ากับราคาปิดเมื่อวันเสาร์คือราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสอง องพันสี่ร้อย บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับทั้งนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำภาพรวมลดไปสองร้อยบาทนะครับแม้ว่า gold spot จะลงไปแรงแต่ว่าค่าเงินทางทองไทยยังได้ค่าเงินบาทอ่อนค่ามาอุ้มไว้นะครับซึ่งเช้าวันนี้ค่าเงินบาทก็เปิดตลาดอ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์อ่อนค่าจากวันศุกร์ที่ระดับ สามสิบสี่จุดสามแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับและวันนี้ก็คาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบ สามสิบสี่จุดสามศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดห้าห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยตลาดกำลังรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาชี้นำนะครับเรามาดูมุมมองของบริษัทค้าทองคำในประเทศกันบ้างทางออสเตรเลียว่าเช้านี้นะครับราคา gold spot เปิดตลาดไปแตะที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์นะครับหรือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทโดยราคาทองคำยังมีแนวโน้มย่อตัวนะครับหลังจากที่ไม่สามารถก้าวข้ามระดับ สองพันสิบห้า ดอลลาร์ไปได้ทำให้กลับมาปรับฐานอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้หากเบรกแนวต้านที่ สองพันสิบห้า ไปได้เป้าถัดไปก็คือ สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันสี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับแล้วก็จะกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาทองจะเสียรูปแบบขาขึ้นก็ต่อเมื่อหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ไปดูทางเทคนิคนะครับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้เคลื่อนไหวเข้าสู่เขต oversold แล้วนะครับเป็นส่วนที่แรงขายมากเกินไปจึงมีความเป็นไปได้ว่าราคาอาจจะมีการดีดตัวขึ้นในลักษณะของการ rebound สั้นๆนะครับวันนี้ออสซิลินแนะนำให้ซื้อขายตามกรอบแนวต้านนะครับแนวรับแนวต้านนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ซื้อไว้หากราคาขยับขึ้นให้ทยอยขายทำกำไรนะครับโดยออสซิลินให้แนวรับที่ของ gold spot นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองพัน ดอลลาร์นะครับส่วนทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แนวรับที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะครับแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนี้ราคานี้ก็ราคาทองไทยนะครับเป็นราคาโดยประมาณนะครับก็ต้องดูเรื่องของเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเราไปดูมุมมองฮั่วเซ่งเฮงระบุไว้ว่าแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับราคาทองคำพยายามสร้างฐานแถว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ถ้าหลุดแนวรับดังกล่าวไปก็คาดว่าจะมีแรงเทขายออกมามากนะครับแล้วก็จะลงไปแถวแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยทีเดียวสัปดาห์นี้ตลาดจับตาตัวเลข จี ดี พี สหรัฐไตรมาสหนึ่งแล้วก็อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐดัชนีราคา พี ซี อี พื้นฐานเดือนมีนาคมนะครับโอซิงมองว่าระยะสั้นทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพัน แล้วก็ สองพันสิบ ดอลลาร์กลยุทธ์ก็แนะนำเล่นสั้นนะครับหรือรอย่อซื้อสะสมเช่นเดิมจับตาแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าหลุดลงแรงจะใช้แนวแนวต้านที่ สองพันสิบห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม เป็นจุดขายทำกำไรนะครับปิดท้ายที่ วาย แอล จี มองว่าหลังจากที่ราคาได้ทิ้งตัวแรงในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาอาจจะฟื้นตัวช่วงสั้นๆนะครับแนะนำเปลี่ยนเสี่ยงเปิดสถานะซื้อทำกำไรนะครับเมื่อราคาลงเข้าใกล้บริเวณกรอบล่างบริเวณแถวแนวรับนะครับหากราคายืนเหนือแนวรับได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์สถานะซื้อตัดขาดทุนนะครับหากราคาหลุดแนวรับ หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็สามารถปิดทำกำไรสาซื้อนะครับหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านโซน สองพัน แล้วก็ สองพันสิบสอง ดอลลาร์นะครับเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้นะครับยังมีอีกหลายตัวให้น่าสนใจนะครับให้ต้องติดตามแต่ว่าอยู่ในช่วงกลางๆและปลายๆสัปดาห์นะครับวันอังคารก็จะมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board นะครับยอดขายบ้านใหม่เดือนมีนาคมขณะที่วันพฤหัสก็จะมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็ตัวเลขประมาณการเบื้องต้นผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับขณะที่วันศุกร์ก็จะมีตัวเลขดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ พี ซี อี เดือนมีนาคมนะครับซึ่งตัวนี้เฟดให้ความสำคัญแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะใช้พิจารณาในการตัดสินใจการขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่สองแล้วก็สามพฤษภาคมนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษายนจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงนี้นะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์จากบริษัทไหนบ้างนะครับมาดูมุมมองการลงทุนสัปดาห์นี้กันว่าแนะนำอย่างไรกันดีนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดบริษัทเล่งหงจำกัดและก็บริษัท จีแคป โกลด์ จำกัดนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ